นะครับขอให้กั้นนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับ วันนี้ผมมาที่ ศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2558 นะครับ วันนี้เป็นวันมงคลยิ่งทีเดียวนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Bike for Mom นะครับ Bike for Mom นะครับปั่นเพื่อแม่นะฮะเป็นกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติจักรยานเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ใน มงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษานะครับ 83 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2558 นะครับ และวันนี้จังหวัดพะเยานะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกีฬาแปง รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และก็ พี่น้องนะครับจากหน่วยงานราชการต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน และพี่น้องประชาชนของชาวจังหวัดพะเยานะครับ ก็ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีในกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับ ผมขออาสาพาท่านไปชมกิจกรรมที่สำคัญนะครับของจังหวัดพะเยา ซึ่งจัดขึ้นวันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2558 เวลา 13 นาฬิกา เราไปกันเลยครับ
ครับอย่าเพิ่ง